รายการผู้หญิง ดอทคอม at five
Mío, pedazo de cielo que Dios me dio. Te miro y te miro y al fin bendigo, bendigo la suerte.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงตรงนะคะ กดรีโมทกลับมาเจอกันที่ทบห้าแห่งนี้กับผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์ ค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ กินอาหารสู้โรคค่ะ เรามีเรื่องราวของอาการอย่างหนึ่งนะคะ ของคนเป็นเบาหวานที่มักจะเกิดความเข้าใจผิดๆ นั่นก็คือน้ำหนักตัวลดลงอย่างผิดปกตินะคะ ซึ่งผู้ป่วยเบาหวานหลายๆคนเนี่ยอาจเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันตรายอย่างยิ่งจะเป็นยังไงลองไปฟังอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์มาให้ความรู้ในเรื่องนี้กันค่ะ
Me preguntan que por qué eres mi cachito.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโรคเบาหวานเนี่ยนะครับยังมีอีกบางกรณีที่น่าเป็นห่วงอยู่ อย่างเช่นที่คุณรุสอนพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ นั่นคือโรคเบาหวานเรื้อรังที่เราเรียกว่าโรคเบาหวานแห้ง อาการของโรคเบาหวานชนิดนี้เนี่ยจะต่างกันกับโรคเบาหวานที่เป็นเริ่มต้น สังเกตง่าย ๆ คือว่าตอนเริ่มต้นที่เป็นเบาหวานแรกๆเนี่ยท่านอาจจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่พอเป็นไปนานๆเข้าใช้ยาเบาหวานนานเข้านานเข้า แต่อาหารอาจจะควบคุมได้ไม่ดี เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับท่านที่เคยอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเนี่ยจะกลับว่ามีภาวะน้ำหนักตัวลดลง ซึ่งบางท่านเข้าใจผิดนึกว่าการผอมลงของเบาหวานที่ท่านเป็นนั้น ท่านมีอาการดีขึ้น จริงๆไม่ใช่ การผอมลงนั้นเป็นการผอมลงจากการที่สูญเสียกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นภาวะที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง การสูญเสียกล้ามเนื้อนี่เกิดจากอะไร เกิดจากการที่ร่างกายของผู้ป่วยท่านนั้นเนี่ยนะครับ เกิดการสะสมน้ำตาล อยู่ในเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ร่างกายไม่สามารถใช้น้ำตาลเหล่านี้ไปสร้างพลังงานให้ท่านมีชีวิตต่อไปได้ แต่น้ำแต่ร่างกายของคนเรานั้นจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปฉะนั้นร่างกายของผู้ป่วยท่านนั้นก็จำเป็นจะต้องแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ นั่นก็คือกล้ามเนื้อนั่นเอง ที่ร่างกายจะดึงเอากล้ามเนื้อของท่านนั้น reverse กลับไปเป็นไขมัน แล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นน้ำตาลอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราสูญเสียกล้ามเนื้อมากขึ้นมากขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งนั้นเนี่ยท่านจึงหลีกเลี่ยง โรค ไตวายหรือไตอักเสบเรื้อรังไม่ได้เลย ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายอย่างยิ่ง และการรักษาจะมีความซับซ้อนมากขึ้น เราใช้โภชนาการบำบัดด้วยการ มีสูตรอาหารพิเศษซึ่งมาจากกลุ่มของ ธัญพืชหลากหลายชนิดและสำคัญมากก็คือตัวกรดอะมิโนและเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายของผู้ป่วยนั้นสามารถเอาไปใช้ในการสร้างโปรตีน เพื่อเอาไปใช้ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อกลับคืนมาใช้เรื่องของการฟื้นฟูตับอ่อนให้แข็งแรงขึ้นพร้อมกับฟื้นฟูตับของท่านเองนั้นให้แข็งแรงขึ้นด้วยและทุกๆส่วนของร่างกายก็จะรับการฟื้นฟูพร้อมๆกันด้วย เมื่อเราใช้โภชนาการแบบนี้นะครับด้วยหลักการทางด้านอาหารที่เป็นธัญพืชพร้อมกรดอะมิโนที่มีคุณภาพสูงอันนี้เนี่ยนะครับต่อไปและปฏิบัติตัวตามแผนโภชนาการที่เรามีให้กับผู้ป่วยเบาหวานเรื้อรังเนี่ยเป็นการเฉพาะรายเมื่อ ทำไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออย่างมีวินัยนะครับปรากฏว่า อาการของ น้ำหนักตัวที่ลดลงไปนั้นจะกลับหยุดนิ่งและก็มีอัตราที่มีมวลกล้ามเนื้อเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อยพร้อมๆกับที่ระดับของน้ำตาล จะลดลงหลักการในการปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นเบาหวานแห้งหรือเบาหวานเรื้อรังแบบนี้เนี่ยนะครับอยากจะเข้ามารับรู้หรือเรียนรู้ทางผมก็ได้จัดเวิร์กช็อป เป็นประจำรอบหนึ่งรับแค่สิบท่าน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับการเข้าเวิร์กช็อปหมายถึงท่านมาฝึกตัวเองมาข้อมูลมารับทราบข้อความรู้ต่างๆแล้วก็นำไปทำเองที่บ้านเราก็จะดูแลกันอย่างใกล้ชิดเป็นรายบุคคลไปและก็เดี๋ยวนี้เรามีผู้ป่วยเบาหวานที่ หยุดยาถาวรได้แล้วนะครับจำนวนมากกว่าสามร้อยท่านและผมเชื่อว่าผมจะมีคำตอบเรื่องเบาหวานได้กับท่านผู้ชมที่ปัญหาในทุกคำถามของเรื่องของเบาหวานได้เป็นอย่างดีครับ
ฟังแล้วเบาหวานไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ใครที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์ณัฐวัฒน์โทรไปปรึกษาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจารย์เปิดคอร์สเป็นเวิร์กช็อปรับครั้งละ สิบ ท่านนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ เข้าไปฟังความรู้แล้วก็บอกเล่าอาการเป็นรายบุคคลได้เลยจะได้แก้ปัญหาแบบองค์รวมนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าโทรไปแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ได้รับสายไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสายเข้าเยอะมาก อาจารย์บอกว่าโทรกลับทุกสายแน่นอนค่ะ